ครับ วันนี้อยู่กับน้าเดชกินเที่ยวตามรอยวิถีเนาะ ก็หลังจากที่บ่ได้มาเช็คหมายกันนานแล้วเนาะ เลยวันนี้มาลองหมายป่าข้าวโพดเนาะ วันนี้มาลองหมายป่าข้าวโพด ก็ช่วงนี้มันจะเงียบๆ เนาะ บ่ได้ยินเสียงนกร้องเลย แต่ว่าก็ลองมาเช็คหมายดูเนาะ หมายป่าข้าวโพด ช่วงนี้หมายป่าอ้อย หมาย ช่วงนี้มันหน้าร้อนแล้วเนาะ มันหน้าร้อนแล้วก็ดินมันจะแข็ง เราจะวางกับดักจั่นเจาเราก็ยาก ก็เลยต้องลงมาที่ป่าข้าวโพด แล้วก็มันจะวางง่ายกว่านะ เพราะว่าดินมันอ่อนเนาะ ดินมันจะอ่อนกว่า ก็เลยวันนี้มาเช็คหมาย มาลุ้นกันว่าจะได้ตั๋วหรือว่าบ่ได้ตั๋วเนาะ ก็บ่มั่นใจครับผม เพราะว่าถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเยอะมาก เดี๋ยวลองดูเนาะ แต่ปกตินี่นกคุ้มเนี่ยก็ช่วงหน้าร้อนนี่แหละ ที่เขาไปแบบ ที่ชาวบ้านเขาไปส่องไปอย่างเนี้ยนะ ก็มีเยอะในช่วงหน้าร้อนนี่แหละเนาะ วันนี้เอามาสามหลัง ก็เดี๋ยวจะลองดูว่าจะมีตั๋วหรือว่าบ่มีตั๋ว ก็ขอติดตามให้กำลังใจด้วยเด้อ หมายเช็คหมายที่แบบตามร่องน้ำเลยเนาะ นี่วางตามร่องน้ำเลยก็ง่ายๆ นะครับผม ก็กลไกง่ายๆ เนาะ ก็อย่างที่ได้ทำคลิปไปเนาะ ก็ยกจั่นเจาขึ้นมาแล้วก็เอามาคล้องตรงเขาเรียกอะไร กระเดื่อง กระเดื่องตรงนี้ แล้วก็ยกไอ้ตรงนี้ขึ้นมา ที่ดักก็ง่ายๆ เลย เหมือนที่กับน้าเดชเคยทำคลิปไว้เมื่อก่อนเนาะ ก็ยกตาข่ายขึ้นเนาะ ตรงนี้มันจะมีหูจับอยู่ ยกตาข่ายขึ้นเอามาคล้องกับกระเดื่องตรงนี้เนาะ แล้วก็ยกตาข่ายขึ้น ยกตาข่ายขึ้นแล้วก็เอามาดันกับไอ้ตรงนี้เนาะ ตรงหูตาข่าย นี่ เวลานกมันวิ่งเข้ามาปุ๊บ มันก็ลงเนาะ สุดยอด จั่นเจา ก็หลังจากที่เราวาง ณเดชน์วางกับดักไว้ประมาณ เปิดเสียงล่อประมาณ 20 นาทีเนาะ รอประมาณ 20 นาทีก็บ่มีตั๋ว ไม่มีตัวหรือว่าไม่มาเนาะ ก็บริเวณส่วนแถวเนี้ยนะเยอะมาก แต่วันนี้มันดูเงียบๆ นะ ก็ถือว่าพา <laughs> มาอัปเดตหมายเนาะ ก็บางครั้งก็ได้ บางครั้งก็บ่ได้เลยนะครับ ก็บ่ได้ลงคลิปมาก็ น่าจะเป็นเดือนได้แล้วมั้ง ที่บ่ได้มาลง เอาจั่นเจามาเช็คหมายเนาะ วันนี้มาป่าข้าวโพด ก็หมายยังงามครับผม หมายงามขนาดเลย แต่บ่ได้ตั๋วเนาะ น่าจะมีอยู่นะครับผม ก็วันนี้ก็พลาดเนาะ ไม่ได้ตัวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็มาแอ่วเนาะ มาแอ่วเช็คหมายกับน้าเดชน์เนาะ แต่วันนี้เอาจั่นเจามาเหมือนเดิมครับผม สามหลังเนาะ นี่ จั่นเจานะครับ ถ้ามีตั๋วบ่ทำให้พลาดแน่นอนเนาะ ปกตินี่ประมาณ บางครั้งนี่ก็บ่ถึง 10 นาทีอะก็ได้เลยนะ แต่ว่าวันนี้มันแบบดูแบบเหมือนไม่มีอะ ไม่มีนกอะเนาะ ก็คลิปนี้คงจะประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากทุกคนให้กำลังใจกันด้วยเด้อ ก็ขอกดซับสไครบ์ คนละซับสไครบ์นะครับผม กดติดตามให้คนละติดตามกันแล้วกันเนาะ ก็คลิปนี้ก็น้าเดชน์ก็คงจะปิดคลิปไว้ในป่าข้าวโพดนะครับผม เจอกันคลิปหน้าเด้อ ว่าจะทำอย่างต่อไป พาทุกคนไปตรงไหนนะครับผม ก็ให้กำลังใจกันด้วยเด้อ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ